ผู้ว่าโคราช ปิ๊งไอเดียนำชาวบ้านนุ่งผ้าไทย นั่งสาด ตักบาตรวันพุธ รวบรวมเสบียงส่งต่อชุดผลักดันช้างป่า 5 อำเภอ สร้างขวัญกำลังใจเจ้าหน้าที่ หลังเกิดเหตุช้างป่าทำร้ายนักท่องเที่ยวเสียชีวิต นายอนุพงศ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นำส่วนราชการและพี่น้องประชาชนกว่า 500 คน ร่วมกันสวมชุดไทย ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ ในกิจกรรมโคราชนุ่งผ้าไทย นั่งสาด ตักบาตรวันพุธ ณ บริเวณด้านหน้าปราสาทพนมวัน ตำบลบ้านโพธิ์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัด เพื่อความเป็นสิริมงคล สืบสานวิถีไทย และกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่ นายอนุพงศ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา กล่าวว่า กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย และเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญอย่างปราสาทพนมวัน ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน ผ่านการเลือกซื้อสินค้าพื้นเมือง และการใช้จ่ายในพื้นที่ตำบลบ้านโพธิ์และพื้นที่ใกล้เคียง สำหรับสิ่งของตักบาตรที่เป็นประเภทอาหารกึ่งสำเร็จรูป กาแฟ และสิ่งของจำเป็นอื่นๆ ทางจังหวัดจะรวบรวมเพื่อส่งมอบต่อให้แก่ชุดปฏิบัติการผลักดันช้างป่า ในพื้นที่ 5 อำเภอของจังหวัดนครราชสีมา ประกอบด้วยอำเภอปากช่อง อำเภอปักธงชัย อำเภอวังน้ำเขียว อำเภอครบุรี และอำเภอเสิงสาง เพื่อเป็นการสนับสนุนการปฏิบัติงาน และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ ที่ต้องปฏิบัติภารกิจดูแลความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชน และเฝ้าระวังช้างป่าในพื้นที่ หลังเกิดเหตุการณ์ช้างป่าทำร้ายนักท่องเที่ยวจนเสียชีวิต ที่บริเวณลานกางเต็นท์ หน่วยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ในหน้าที่เสริมความดีในหัวใจไม่ไหวหวั่น สุขกายใจให้ยั่งยืนเป็น